ให้ทุกคนลืมรสชาติเค้กมะพร้าวที่เคยทานทั้งหมดเลยนะคะ เพราะตัวนี้เราพิถีพิถันทุกขั้นตอน ทุกกรรมวิธีเนี่ยค่ะ จะใช้การทำเองทั้งหมดนะคะ ไส้มะพร้าวที่เรากวนเองสดจากต้นค่ะ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่เราคัดเลือกขึ้นมา เนื้อเค้กจะเป็น soft cake คือนุ่มมากๆ และด้านในจะเป็นไส้มะพร้าว ด้านบนจะเป็นสังขยา และทั้งหมดนะคะ เราจะไม่เน้นหวาน ดังนั้นตัวนี้ถ้าได้ทานแล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบว่า low calorie ที่ทานเข้าไปแล้วเนี่ย จะได้รสสัมผัสที่เป็นแบบนุ่ม แล้วเราก็ไม่ได้ใช้มะพร้าวแบบสำเร็จรูป อยากให้มาลองนะคะ
Rayonghip dot com.